หลังคารถกระบะนั่นประมาณ 70 เมตรนะฮะ 70-80 เมตรโดยประมาณนะครับ ใสมากเลยฮะกล้องยิงเร็วของ Vision King แท้เบิกร้านปืนวังบูรพานะครับ ให้ดูนะไกลนะครับ หลังคารถกระบะนู่นนะครับ นู่นเลยนะฮะ ข้ามฝั่งไปอีกนะครับ ประมาณนะฮะ 70-80 เมตรโดยประมาณนะครับ Vision King แท้นะฮะเบิกร้านปืนวังบูรพานะครับ สวยมากนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับวันนี้ จะมารีวิว กล้องนะฮะกล้องยิงเร็วระดับเทพเลยนะครับเบิกร้านปืนวังบูรพาของแท้นะครับนี่เลยนะครับ เข้าวังบูรพาก็จะเจอนะไปซื้อได้เลยก็ได้นะฮะไม่ต้องผ่านผมหรือใครไม่มีเวลาก็มาซื้อที่ผมได้นะครับ นี่นะฮะ Vision King 1.25-5x26 นะครับ ก็ซูมระยะ 5 เท่าก็ประมาณไม่เกิน 70 เมตรตั้งแต่ 1 ถึง 70 เมตรโดยประมาณนะครับ หน้าเลนส์กว้าง 26 มิลนะครับ กระจกใสระดับ HD นะครับแล้วก็ตัวกล้องอัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำนะครับ นี่นะครับ ให้ดูทั้งตัวก่อนนะครับ สวยมากตัวจริงสวยแล้วก็ ทนมากๆตัวนี้ยอดนิยมมากนะครับเป็นกล้องยิงเร็วสายล่าอย่างดีเลยนะครับ นี่นะฮะ แจ่มมากเลยนะครับ ตัวนี้คอท่อใหญ่ 30 มิลลิเมตรมองเห็นชัดเจนนะครับเส้นเล็งนะฮะเป็นจุดกลางกลมมีขีดข้างๆนะครับเป็นระบบแบบยิงไวนะฮะกล้องยิงเร็วนะครับ มีไฟในเส้นเล็งสีแดงกับสีน้ำเงินบางรุ่นก็เป็นสีแดงกับสีเขียวนะแล้วแต่รุ่นมันก็คือตัวเดียวกันนะครับไฟก็เป็นจุดวงกลมกลางจุดเดียวนะฮะวงกลมตรงไฟแค่นั้นนะครับ นี่นะฮะ <coughs> ให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นปุ่มเปิดไฟนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยหมุนไปเรื่อยไฟมันก็จะติดติดติดแล้วก็จะดับไปเรื่อยๆเพิ่มความสว่างความเข้มของไฟก็ตัวนี้ใส่ถ่านก็ไขตัวนี้ออกนะฮะถ่านมีขายทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นปรับในนะฮะเปิดฝาตัวนี้เปิดฝาเนี่ยเปิดฝานะผมเปิดให้ดูนะผมเปิดไปแล้วนะครับ เปิดฝาปุ๊บมันก็จะมีข้างในเนี่ยครับสเกลนี่นะครับ หมุนง่ายเลย สเกลละเอียดมากนะครับ ปรับขึ้นลงนะฮะซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นปรับในหมดเลยนะครับแจ่มมากเลยกันเด็กเล่นนะครับ ย้ำว่าตัวจริงสวยมากๆงานเนียนมากของแท้ Vision King แบรนด์ดังระดับโลกนะครับกว่า 20 ปีนะครับงานก็จะทนและจะสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีปรับหลาเล่นง่ายนะฮะเล่นง่ายไม่มีปรับหลาเพราะมันชัดอยู่แล้วกระจกนี่โคตรชัดเลยนะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังให้ด้วย สำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวกับปรับตรงนี้เอานะครับ นี่ตัวหลังกว้างมากเลยนะครับ บอกสิ่งที่แถมนะ ที่ทางเราแถมให้นะครับแล้วทางบริษัทแถมให้ด้วยนะครับก็คือ อันนี้เลยนะฮะ ผ้าเช็ดเลนนะครับผ้าเช็ดเลนคู่มือครบเลยนะครับไฟฉายคาดหัวนะฮะระดับน้ำตั้งกล้อง ขาจับพร้อมตัวไขครบเลย ฝากระดกด้านหน้าฝากระดกด้านหลังแถมครบเลยไม่ต้องซื้อนะครับ เราซื้อกับทางเราเนี่ยได้ของแท้1,000,000%นะย้ำเลยว่า1,000,000%ถ้าคุณพี่มาวังบูรพาก็จะเจอนะครับก็จะเจอตัวแท้นะครับแล้วมีประกัน1เดือนทุกตัวเสียเคลมเปลี่ยนฟรีไปเลยแล้วก็เกินประกันเรามีช่างซ่อมค่าซ่อมนี่ก็ไม่กี่ตังค์นะครับ เดี๋ยวมาวัดขนาดความยาวให้ดูนะครับ นี่นะครับ รวมฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับความยาวอยู่ที่11นิ้วนะฮะ ความยาวของตัวนี้อยู่ที่11นิ้วนะครับ ก็มาตรฐานกล้องยิงเร็วนะครับ น้ำหนักชั่งพร้อมฝากระดกเลยนะครับ ประมาณ 4.2 ขีดฮะน้ำหนักอยู่ที่ 4.2 ขีดก็ถือว่า ไม่หนักนะฮะ ไม่หนักนะครับเพราะแค่ยังไม่ถึงครึ่งโลเลยนะครับกล้องยิงเร็วมันก็ไม่ยาวมากแล้วก็ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็สายล่านี่โคตรเหมาะเลยนะครับทนใสกันฝุ่นกันฝ้ากันน้ำเอาไปล่าได้เลยระยะไม่เกิน 70-80 เมตรอะแจ่มเลยเจอปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยนะครับ ของแท้นะฮะก็มีเก็บเงินปลายทางได้นะโอนก็ได้นะราคาเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ สนใจก็โทรหาสอบถามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะเราจะมีกล้องใหม่ๆดีๆมานำเสนอบ่อยๆท่านก็จะได้รู้เป็นคนแรกๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ